이미 즐겁고 이제 공기마저 달콤해. 이렇게 너를 사랑해.
널 행복하게 해주기 위해 내가 날 아끼게 됐어. 내 모습 내가 봐도 이제 조금은 괜찮은 놈이 된 것 같아. 머리부터 발끝까지 다 사랑스러워. 네가 나의 여자라는 게 자랑스러워. 넌 내가 조금 신부잖아. 대체 내가 무슨 짓을 한 거야. 그림자와 뒷모습까지 사랑스러워.
ทุกคน I need water. I miss you, Charlie. Wait. Where is Charlie? Where is me? Where is Charlie? Oh. I want water. 벌레 벌레. ตกใจ 도마뱀 도마뱀. 어. 지지지지지지지. I don't know name. 도마뱀 도마뱀. Charlie very busy. Charlie! I miss you! Miss you. จริง You run or
เออ
Charlie.
ร้อนนี่ร้อน really really ร้อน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 
My hair dye.
อืม
You very busy.
<laughs> ชุดนอนน่ารักเพื่อนๆนึกว่านอนนี่ไม่ใช่นะครับเขา เปลี่ยน
My pen gift.
my friend กิฟเปลี่ยนเป็น10ชุดแล้ววันนี้เห็น
Yes. My pen made.
น่ารักดี ร้อน
Long. Oh.
ดีดี my friend ไอ้นั่นอยู่ ซ่อมของเล่นอยู่ ก็ทำรอบๆแค่นั้น
I can. You walk, look. Ah, okay. Thank you, thank you. Ah, ทุกคน thank you. สวัสดีค่ะ อ่า
ไม่งั้นเดี๋ยว
No ลมแรงลมแรง cool cool
พลัมพลัมแหละ
พลัมพลัม Charlie Thai speak and forget. No, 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 no. 도마뱀 도마뱀. You know 도마뱀?
ฮะ
디디디디
ที่
디디디디디 도마뱀 벌레 디디디디디 디디디디 도마뱀 도마뱀
มดมด
못 못 못.
I like N N
Yes, and 못 못 못 maybe 못.
A N T good like
People ตกใจ But door open 디디디디
อ่า
My hand ตกใจ
โอเคมด same friend Charlie
Friend Charlie?
yes don't kill มด โอเค
<laughs> Yeah.
อืม
Okay.
don't kill มด
Okay.
วันนี้อยู่ถึงกี่โมงอะ ใช่ครับ อยู่ถึงกี่โมง
In Thailand, good, good. I like Thailand จริงๆว้าว Tree, tree. Charlie, tree say Thai speak again, please.
มด
Tree, tree.
อ๋อต้นไม้
ต้นไม้
ต้นไม้
ต้นไม้ yes, many many ต้นไม้
ขออนุญาตวันนี้อาจจะเงียบๆเลยพอดีอยู่กับผู้ใหญ่เยอะนะครับผม
very beautiful สวย
ใช่ต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ๆสวยชาลีแม่ชาลีชอบต้นไม้
Yes. Yes, ต้นไม้ ต้นไม้ very beautiful สวยสวยสวย But in Thailand very.
เขาจะงงๆหน่อยนะเวลาบางทีผมอยู่กับผู้ใหญ่หรือผมคุยกับอย่างพวก ฝรั่งที่เป็นเพื่อนๆข้างในนี้เราอาจจะไม่ได้เล่นตลกมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเขินโหคนมองเขิน ใช่ทำงานเวลาทำงานก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเวลาผมทำงานข้างนอกเพราะมันต้อง ดูหลายคนใช่มด you
อืม
before you young baby you eat มด
อืมอืมอืม What? No.
อ้าว before you eat มด
No, no.
before you tell Charlie มดอ่ะติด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 อ่ะ
No? Yeah.
you tell Charlie you baby อ่ะ you eat มดจึ๊บจึ๊บ yeah
No, no, no.
อ้าว
I can't.
before you tell Charlie ว่า when you young อ่ะ you eat มด
No, no, no. More, more, more baby?
yeah ไม่
No, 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 baby, no. No, more, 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 no, no, no.
you baby อ่ะ อ่ะ
More baby, no. I think 도마뱀, 도마뱀. Leg, leg paw. D, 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 D.
อะไรวะอ๋อแมงมุมเหรอ อ๋อแมลงสาบจิ้งจกตัวอะไรวะเนี่ยงงละ
도마뱀, 도마뱀.
อ๋อจิ้งจกดอนนี้จิ้งจกจิ้งจกแตะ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 
찡쪽? 어, ตกใจ Yes, before, I miss you, Charlie. Open the door. My hand. I'm ตกใจ
จิ้งจก same จิ้งจก same friend
จิ้งจก จิ้งจก You many friends.
yes I like
Wow.
I don't kill
Yes.
yes because
I'm Korea. I don't know. Korea. Not, don't see Korea only. 도마뱀,
ตัวมาแบบ same friend
도마뱀, 도마뱀. I don't see. Korea very, very. I'm Goa.
น่ารักครับ
In Thailand, very many your friend. Yes.
because บ้านอื่นไล่บ้านอื่นไม่ชอบก็มาอยู่ที่บ้านชาลีบ้านชาลีไม่ไล่จิ้งจกมดแมลง บ้านชาลีไม่ไล่จิ้งจกมดแมลงเพราะว่าที่อื่น ไล่กัน
จิ้งจกจิ้งจกแนะนำตัวต่อ <laughs> You why kawaii?
ลดน้ำหนักนะครับ today work out all day
Yeah, I know. You yesterday.
เจ็บมาก
Work, work, work.
ๆลงนะครับวันเดียว6กิโลแล้วนะครับผม
อืม
พรุ่งนี้ก็จะลงให้ได้อีกประมาณ 6-7 โลนะแต่ว่าก็ดูว่าทำได้ ตามจริงเท่าไหร่นะครับ
ตามจริง Yes, 도마뱀. Yeah, 도마뱀, 도마뱀, 도마뱀.
ไม่ได้โหดนะครับเนื่องจากวันหนึ่งผมกิน10ถึงบางทีกินเป็น10กิโลนะเพื่อนมันเลยลงง่ายเพราะว่าผมกินวันหนึ่งเยอะจริงอย่างเมื่อวานก่อนจะอำลาของกินก็ซัดเยลลี่เป็น100ถุงนะครับแล้วก็ชานมนะครับ20กว่าแก้วนะครับแล้วก็ เยอะมากมันเลยลงทีเยอะเพราะว่าวันหนึ่งเรากินวันเป็น10กิโลจริง10ถึง12กิโลเลยเวลายัดเข้าไปพอเราหยุดกินแล้วก็หยุดแบบ หยุดตึ๊บมันก็ของพวกนั้นมันก็หายไปแค่นั้นแต่ว่าต้องออกกำลังกายหนักต้องออกแบบคนไม่เชื่อครับพูดแค่นี้ถามคนในซอยเงี้ยเวลาเขาผ่านเขาตกใจมากเลยผมยืนออกกำลังกายตั้งแต่เช้าเขาไปทำงานตอนตี 5เขาเห็นผมยืนอยู่แล้วเขากลับมาตอน2 ทุ่มเขาก็ยังเห็นผมออกกำลังกายอยู่เขาแบบมันหยุดแล้วไอ้นี่ออกไม่ใช่ผมออกคือต้องออกให้มันข้ามตอนกั้นกล้ามเนื้อแบบฉีกขาดจนมันแบบอักเสบอะไรเงี้ยแล้วก็ออกจนมันกลายเป็นไม่มีความรู้สึกอ่ะมันเลยแบบลงวัน 6-7 กิโลทุกวันทุกวัน
ทุกวันทุกวัน
แล้วแต่มันก็จะมีจุดคงที่มันนะ ลงสุดๆ
Yeah, please.
ยังทำได้อยู่ยังรู้ร่างกายว่าทำได้อยู่แต่ว่าเดี๋ยว อีกสักพักก็ไม่ไหวแล้วขี้เกียจครับ เมื่อวานก็เป็นแบบ อย่างนี้เลยนะ yesterday เนี่ยนะ
<laughs> Yes,
now
you many eat.
now ไม่มีเลยนะ
<laughs>
คิดว่าวันนี้ถ้าแตะได้จริงๆผมแตะได้วัน9โลนะตอน คืนนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะออกต่ออีก10เป็น10ชั่วโมงไม่หยุดเลย <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายให้ดู ว่าลงได้อีกแค่ไหนนะครับ
ขอบคุณค่ะ You now work?
Yes,
We
talk wait talk with Charlie.
okay, okay. You work finish. I can vote.
Yeah. เอ
조금 조금.
TikTok นี่ไอ้นี่เรือได้ไหมถาม TikTok นี่สมมุติว่ายืนพายเรือจะเป็นไรหรือเปล่า The 10 minutes we
Okay. I'm go to, yeah.
wait here, up to you.
Yes. <laughs> I'm Charlie Wei. 뚱뚱 ขออนุญาตแนะนำตัว 어. <laughs> Oh, สนุก.